เคยไหมที่ว่าเวลาเราขับรถไปในความมืด เส้นเดิมๆทางเปลี่ยวๆ กลับบ้านตอนกลางคืนหรือแม้แต่ขับไปกับเพื่อน ญาติหรือคุณจะมีแฟนแล้วคุณก็ขับไปกับแฟนหรือจะเป็นผู้ร่วมงาน พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรต่างๆกันแล้วแต่ เราไปเจอผี ผู้ร่วมทาง ซึ่งเราไม่ได้อยู่คนเดียวในความมืดในเส้นทางเส้นนั้นเคยไหม เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้ก็คือมันเป็นอย่างนี้ หนึ่งในตัวอย่างแล้วกันนะเพราะว่ามันหลายเคสหลายมันพูดตรงๆว่า พัทธิล็อกโฮมไขคดีมาเยอะมาก <laughs> คดีพวกนี้ ยกตัวอย่างมาเป็นเคสแล้วกันเคสนี้ก็คือว่า มีบุคคลคนหนึ่ง ก็มาอนุโมทนาสาธุบุญกับผมว่าจะไปทำโบสถ์ที่จังหวัดหนึ่งกับบริษัทนะครับ ซึ่งบริษัทก็จะเป็นบริษัทค่อนข้างใหญ่ นะครับทีนี้ ก็จะมีพนักงานเขาก็จะ มีการออกบูธอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ แล้วก็ คล้ายๆว่าเขาเอาซองมาให้อ่ะแล้วเราก็ใส่ซองอนุโมทนาบุญ ขับรถไประหว่างทางที่ขับรถไปเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเนี่ยไปทำบุญใหญ่ๆแบบเนี้ยเวลาขับรถไปเนี่ยแล้วขับคนเดียวไหมออกกี่โมงแล้วก็เดินทางยังไงผมก็ถามไป โดยที่เรารู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วว่าในการขับรถไป ในการทำบุญใหญ่ๆอย่างเงี้ย ไปสร้างโบสถ์นะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าไปสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์เสร็จแล้วเนี่ย ฉลองโบสถ์เลยก็จะมีการ บวชด้วยของพนักงานที่บริษัทนะครับ แล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดทำบุญใหญ่ขนาดนี้มันจะมีอุปสรรคเยอะแยะนู่นนี่นั่นบ้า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 นะฮะ จะพูดว่าคุณไม่เชื่อก็ได้หรือจะพูดว่าตามความเชื่อที่คนอื่นเขาเจอกันมาแล้ว นะครับ ซึ่งว่าที่ผมพูดขึ้นมาเนี่ยจะพูดอย่างนี้นะ มันเคยมีเคสหลายๆเคสที่คุณเคยได้ยินหรือเปล่าถ้าคุณเป็นคนพุทธนะครับคุณจะเคยได้ยินประมาณนี้ว่า จะทำบุญใหญ่เนี่ยอย่าทำคนเดียวให้บอกบุญคนอื่นเขาไปเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำสมมุติว่าโบสถ์นี้ แล้วเรามีเงินในจำนวน 500,000 แล้วโบสถ์เนี้ย 500,000 เนี่ยหรือ1 ล้านเนี่ยแล้วเรามีเงินเนี่ยเราลงไปคนเดียวเลยไม่ได้บอกใครเลยเราทำไปเลยตู้ม1 ล้าน หา 500,000 สมมุติว่าวัดนั้นไม่ได้โกงและทำจริงๆนะอันนี้ผมพูดกรณีนี้ก่อนนะ แล้วเรามีเงินในจำนวนนี้แล้วเราทำไปคนเดียวเลยปั้ง คือเราจะไปเลย เหมือนเราทำบุญจนแบบ สู่สวงสวรรค์เถอะลูกอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมฮะแล้วก็เขาจะเอาเราไปเลยนะครับต่อให้เราจะเป็นคนดีคนไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เราทำบุญขนาดเนี้ยเขาเอาเราไปเลยแบบสู่สวงสวรรค์เถอะลูกประมาณเนี้ยเราก็จะได้ไปเสวยบุญก่อนเลยประมาณนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีหรือไม่ดีก็ตาม ขับรถออกมาจากวัดปุ๊บตายตุ้มอย่างเงี้ย ข่าวนี้เคย อยู่แถวแถวหลักสี่แถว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 นั้นนะแถวแถวดอนเมืองอะไรประมาณนั้นอะ ออกมาจากวัดปุ๊บโดนรถบรรทุกเสยปั้งตาย ทั้งสอง สามีภรรยาทันทีทำบุญใหญ่มาเพิ่งเสร็จเลยนะครับอันนี้ก็เคยมีเกิดขึ้นมาแล้วผมก็เลยคิดว่าเคสนี้เราควรจะเตือนเช่นเดียวกัน เราก็เลยเตือนให้ขับรถดีๆเวลาเดินทางไปทำบุญนะครับหรือก่อนที่จะเดินทางไปทำบุญเนี่ยจะกลับบ้านไหมเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือให้ขับรถระมัดระวังเพราะว่าจะมีพวกสัมภเวสีตามความเชื่อว่าจะมาขอส่วนบุญนู่นนี่นั่นโอ้ยคุณเคย เห็นมันจะพูดจบประโยคเลยฮะ ตัดหน้ารถเลย นะครับมันจะเป็นทางสามแพร่ง ในระหว่างที่ เหมือนคล้ายๆว่ามาบอกบุญกันแล้วก็เอ้ยไปทานข้าวกันนะเราก็นั่งรถไปแต่ว่าผมเป็นคนขับนะเพราะผมไม่ชอบนั่งระหว่างที่เราขับไปเนี่ยทาง ตรงเนี้ยมันเคยเป็นนามาก่อนนะครับแล้วก็เป็นสวนเป็นนา แล้วตรงเนี้ยเป็นทางสามแพร่งตอนนั้นยังไม่มีตลาดยังไม่มีความเจริญอะไรเลยจะเป็นแค่ทางวิ่งไปวิ่งมาแบบรถเข้าหมู่บ้านแค่นั้นเองทีนี้ผมกำลังจะเลี้ยวเราก็ มองเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดเหมือนก่อสร้างเหมือนชาวนาก็เหมือนก่อสร้างก็เหมือนประมาณนี้ผมไม่ได้ดูถูกเหยียดหยาม ใครเลยนะครับแต่ว่า จะเป็นชุดประมาณว่า เหมือนใส่เสื้อยืดไปแล้วหนึ่งตัวเนี่ยก็ยังใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็คลุมแล้วก็ใส่หมวกเพื่อที่จะคลุมหน้าอีกทีนึงอ่ะแบบคลุมแดดคลุมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจะต้องพูดอาชีพสองอาชีพนี้ขึ้นมาจะได้เห็นภาพชัดๆว่าเขาแต่งตัวยังไงนะครับ ทีนี้ผมก็เห็นว่าเขายืนอยู่ทางฝั่ง ข้างถนน รถน่ะมันสวนกันได้แค่2เลนนะครับแล้วมันก็จะเป็นทางสามแพร่ง เขายืนอยู่มุมตรงทางสามแพร่งผมก็มอง ทำไมผู้ชายคนนี้ดูแบบแปลกๆ แต่พอเราสังเกตดีๆเนี่ยผมจะเห็นเขาแค่ครึ่งตัวช่วงขาผมไม่เห็นผมก็เลยอ๋อโอเคผีแหละก็ไม่ได้คิดอะไร เฉยๆ ผมก็คิดว่าเขายืนอยู่เฉยๆธรรมดาแบบว่ามาให้ปรากฏตัวให้เห็นเพราะว่าทางนี้ก็กำลังจะทำบุญใหญ่ผมก็ส่งบุญแล้วก็กำลังอนุโมทนาบุญแล้วก็ส่งเขาเรียกว่าปัจจัยอ่ะให้เขาไปทำบุญด้วยฝากปัจจัยไปให้ทำบุญด้วยแล้วก็ ร่วมการทำบุญด้วยนะครับ ด้วยการเขาไปออกบูธใช่ไหม เขาก็จะ จ้างให้เราทำ อาหาร น้ำจิ้มบางอย่างผมก็ทำน้ำจิ้มตัวเนี้ยแล้วก็ร่วมทำบุญไปด้วยประมาณเนี้ยเหมือนแบบทำเกินอะทำเกินจำนวนอะแล้วก็ส่งบุญไปด้วย เพราะว่าเป็นบุญใหญ่มากทำโบสถ์ฉลองโบสถ์อีกอย่างเงี้ยครับผมต้องการให้ได้รับประทานอาหารอร่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ทำปัจจัยไปด้วยปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ยืนอยู่ผมก็มองว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะ อยู่ๆมันเกิดแบบนี้อ๋อหรือว่าเป็นแบบที่เราเตือนว่าจะมีสัมภเวสีมาขอส่วนบุญเพราะว่าอันนี้เราจะทำบุญใหญ่ไงปรากฏว่าเขาก็จังหวะที่ผมกำลังจอดแล้วเพื่อที่กำลังจะเลี้ยวนะฮะมันเป็นจังหวะที่มีรถอยู่ข้างหน้าเราหนึ่งคันเพื่อเขาก็กำลังจะเลี้ยวเหมือนกันไอ้คันตรงนู้นก็แซงคันตรงนี้ก็แซงมันดูวุ่นวายมาก มันเป็นแค่ทางสามแพร่งนะคุณแต่มันวุ่นวายมากเลยวันนั้นอะเราก็จะผ่านไปเพื่อเรายังไม่อยากเห็นเขาแล้วไงพอเขาก็ยืนทะมึงเหมืองทึงมามองเข้ามาในรถเราซึ่ง มันเป็นพิกัดที่เขาจะขอส่วนบุญไงเข้าใจไหม เราก็ เอาละมองมาที่รถแล้วเอาไงงามไส้ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยก่อนมานี่ไอ้ทางนี้จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเอาละ ช่างมัน เดี๋ยวไอ้คันข้างหน้าขับผ่านไปเราจะเหยียบให้มิดแต่มานี่ปรากฏว่า เขาก็เดินตัดรถนะฮะตัดรถคันที่กำลังแบบขับอะผ่านมาเขาก็ตัดแบบผ่านมาเลยอย่างเงี้ยแบบทะลุรถมาเลยฟืดเราอะกำลังค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเพราะเรากำลังจะเลี้ยว ไปทางสามแพร่งอีกเส้นหนึ่งนะครับเราไม่ได้ขับตรงเราจะเลี้ยวเขาก็ผ่านรถเรามาเลยคือผ่านรถเรามาเนี่ยผมจับพวงมาลัยแบบนี้ใช่ไหม เราต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าสัมผัสพวกนี้ เยือกเย็นมากนะครับเย็นจะเยือก มากๆเลยนะครับ เขาผ่านมือเราไปเนี่ยเดินผ่านแบบปื๊ดอย่างเงี้ยครับ ทางนี้ก็รู้สึกว่าวาบที่เท้าเพราะว่าเขาผ่านเท้าไงเดินปื๊ดเพราะว่าขาอยู่ข้างล่างใช่ไหมเขาผ่านมือผมเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งเดียวกันเลยกับพวงมาลัยก็ผ่านทั้งมือทั้งเท้าผมแล้วก็ผ่านทางนี้ไปด้วย แล้วก็วืดไปเงี้ยผมก็โอ้โหเย็นวาบเลยฟึบ ทางนี้ก็บอกว่า แบบ รู้สึกแปลกๆอ่ะผมก็เลยถามว่าเป็นไงบ้างรู้สึกอะไรไหมเขาก็บอกว่า แปลกๆรู้สึกขนลุก ก็เลยบอกว่าเนี่ย อีกไม่นานตรงเนี้ย ก็หมายถึงตำแหน่งที่เขายืนอยู่นะครับผมก็ชี้ว่าอีกไม่นานตรงเนี้ยจะมี ศาลพระภูมิมาตั้ง ทางนี้ก็งงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทุ่งนาเอาศาลพระภูมิมาตั้งตรงทางสามแพร่งเพื่อประมาณเนี้ย แล้วผมทำไมถึงพูดอย่างนี้แต่เนื่องจากว่าทุกคนที่รู้จักเราเนี่ยเขาจะรู้ว่าถ้าเรา เห็นอะไรบางอย่างแล้วเราพูดออกมาเนี่ยอีกไม่นานมันจะเกิดขึ้นแบบนั้นก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกแปลกใจในการที่ผมพูดผมบอกแต่รู้สึกงงว่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเหรอถึงจะมีศาลพระภูมิมาตั้งประมาณนี้นะครับ ท่านนี้ เราก็พูดว่าศาลพระภูมิจะมาตั้งตรงนี้ต่อไป ไม่นานเนี้ยตรงนี้จะต้องมีในลักษณะที่ว่า ถมที่อ่ะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นการถมที่อะไร ทำหมู่บ้านมั้งหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ถมที่ดินผมก็พูดเพราะว่าผมเห็นภาพแบบนั้นว่าเขาจะมาถมที่ดิน ไม่นานก็มาถมที่ดิน แล้วก็ มันก็กลายเป็นศาลพระภูมิจริงๆแล้วก็มีตลาดจริงๆนะปัจจุบันนี้ก็จะเป็นตลาดที่คึกคักมากเลยแล้วก็มีศาลพระภูมิศาลเนี่ยตั้งอยู่ตรงตำแหน่งของคนผู้ชายคนนั้นน่ะ ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ที่ผมจะต้องพูดตรงนี้ก็คือว่าเรื่องแบบนี้บางทีอ่ะคุณไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่คนที่เขาเจอเขารู้เขาสัมผัสเนี่ย ก็อย่าไปดูถูกหรือ เจ้าที่เจ้าทางมีจริงเนี่ยก็คือว่าเป็น คนที่เป็นเจ้าของ เคยเป็นมนุษย์ นั่นก็ไม่มีร่างกายแล้วนะครับแล้วก็เป็นมวลสารบางอย่างที่แบบสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ เขาก็มาขออนุโมทนาสาธุบุญกับ การใหญ่ที่เรากำลังจะทำเนี่ยก็คือโบสถ์แล้วก็ ฉลองโบสถ์นะครับ ก็ผ่านเดินผ่านมาเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าอนุโมทนาบุญให้ด้วยเพราะเรากำลังจะไปทำอย่างนี้บลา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 มาขอ ส่วนบุญเราใช่ไหมถ้าใช่อนุโมทนาบุญกับเราด้วยนะเขาก็อนุโมทนาบุญครับสาธุแล้วเขาก็เดินผ่านพวกผมไปเนี่ยฟื้มันเย็นว่าแบบว่ามากๆครับ แล้วเราก็รู้สึกว่า เราเห็นแต่อีกคนนึงอ่ะเขาไม่เห็นแต่เขารู้สึกได้ว่ามันแปลกๆนะครับเราก็คุยกันโอเคเรื่องนี้ก็ผ่านไป อีกครั้งหนึ่ง ก็คือผมจะต้องขับกลับบ้าน คนเดียวนะ ไปทำธุระไปทำงาน แล้วก็ขับกลับบ้านตอนนั้นก็ประมาณสัก5 ทุ่ม จะเที่ยงคืนละ กำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านเนี่ย มันเคยเป็นสวนมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นที่นามาก่อน แต่พอมันเป็นหมู่บ้านเป็นทางถนนเป็น อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในแบบ ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วอะ เราก็ ไม่รับรู้ได้หรอกครับว่าสมัยก่อนหน้าตามันเป็นยังไงถนนหนทางหรือซอยหรือเหลือบมันเป็นไงเราไม่รู้อะรู้อย่างเดียวตอนนี้มันเป็นหมู่บ้านเราแล้วก็มันเป็นเฟสที่เราก็ต้องเลี้ยวเข้าบ้านเท่านั้นเอง เราก็กำลังจะเลี้ยวมันจะเป็นเหมือน ต้นไม้เกาะกลางถนนซึ่งจะเป็นเฟส ของหมู่บ้านเราที่เรากำลังจะเลี้ยวเข้าเฟสบ้านเราอ่ะเราก็ผมกำลังแบบขับมาแล้วก็ มาจากเฟสหนึ่งแล้วแล้วผมก็กำลังจะเลี้ยวเข้าเฟส ปุ๊บ อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งอะโผล่ขึ้นมาเลยแบบไร้ทิศทางอะโผล่ขึ้นมาฟึบ มายืนอยู่อันนี้เราอยู่คนเดียวนะครับยืนอยู่แบบว่าโผล่ขึ้นมากลางถนนอะฟึบขึ้นมาแล้วก็ผ่านมาเลยตรงนั้นมันก็เป็นทางสามแพร่งเหมือนกัน ผ่านมาเลยแล้วก็เดินผ่านมาผมก็กำลังขับรถผมก็งงเลยเฮ้ยยังไงอะแล้วเขาก็เดินผ่านแบบผ่านรถเราอะฟึบแล้วก็ผ่านมือเราผ่านพวงมาลัยอะมันเย็นวาบไปทั้งตัวนะครับมันเย็นมากอะคุณ ผมอยากจะพูดอย่างนี้ ถ้าเราไม่มีสติเนี่ยผมอาจจะมองว่าสัมภเวสีหรือวิญญาณหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยอาจจะเข้าเราก็ได้นะหรืออาจจะแฝงเราก็ได้หรืออาจจะทำอะไรเราก็ได้แต่ด้วยความที่เราเห็นจนมันเป็นเรื่องตลกหรือเปล่าไม่รู้ จนมันชินหรือเปล่าก็ไม่รู้ บางทีที่ผมเล่าให้มันตลกเนี่ยเพราะว่า ไม่ได้อยากให้คุณรู้สึกว่ามันงมงายหรือน่ากลัวจนเกินไปนะครับแล้วก็อยากจะให้รู้สึกว่า พลังงานพวกนี้ถ้าเรามีสติอะเราสามารถชนะเขาอะ เราสามารถอยู่ร่วมกับเขาได้ในมิติของเขาและของเราเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่แบบ ยากอธิบายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่มันยากเกินไปในการเข้าใจ ทีนี้ผมก็อยากจะพูดอย่างนี้ สัมผัสตรงนี้มันจะเยือกเย็น เพราะว่าเขาเป็นสิ่งที่เป็นมวลสาร มาสัมผัสเราเนี่ย เราว่าไปทั้งตัวเลยแต่ผมมีสติเพราะว่าผมเจอมาเยอะกว่านี้อีกก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ย <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดมากปล่อยไป เขาก็เดินผ่านไปฟึบเป็นผู้ชายผมก็เฮ้ยไม่ใช่คนในหมู่บ้านเราหรือเขาเป็นญาติใครหรืออะไรเงี้ยเขาเสียชีวิตหรือเปล่าหรืออะไรแล้วก็ไม่สนใจก็เข้าบ้านไปไม่สนใจอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึง ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเส้นทาง ที่เราก็คิดว่า สมัยก่อนเนี่ย เส้นทางนี้มันจะเป็นสวน แล้วก็ มันจะเป็น ยางมะตอยมันยังไม่ใช่คอนกรีตนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ถนน8เลนจะเป็นถนนแค่2เลน แต่ตอนนี้มันกลายเป็นถนน4เลน8เลนไปแล้วแล้วก็ทุกคนที่สมัยใหม่ จะมองว่าเอ้ยถนนเส้นนี้เปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยก็จะขับรถในแบบคนรุ่นใหม่สมัยใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาเคยอยู่แบบดึกดำบรรพ์แล้วเราไปถามเขาว่าถนนเส้นนี้เคยเป็นยังไงหรือเราเคยเห็นเองแล้วมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอ่ะภายในปี2ปีแล้วมันเปลี่ยนแปลงแบบเร็วมากเงี้ย คุณจะระลึกถึงเส้นทางเดิมๆเก่าๆว่ามันเป็นเส้นแบบไหนเป็นหมู่บ้านยังไงบ้านสองข้างทางที่ปัจจุบันร้านรวงพวกคาเฟ่อะไรเปิดกันเต็มไปหมดเลยแต่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้อดีตมันเป็นน่ากลัวมันเป็นสวนอ่ะ มันเป็นแบบไหนคนตายจุดไหนอะไรไงเราจำได้หมดประมาณเนี้ย ผมอะรู้ดี ผมก็ขับมาพอขับมาเสร็จแล้ววันนั้นอะมันประมาณสัก เกือบจะตีหนึ่งละถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเกือบจะตีหนึ่งละ อยู่ช่วงประมาณเที่ยงคืนกำลังจะตีหนึ่งประมาณเนี้ยแล้วผมก็ขับคนเดียว กำลังจะขับกลับบ้านนะครับ หลังหนึ่ง ที่เราจะต้องขับกลับบ้านเนี่ย จากบ้านอีกบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่ง ผมก็ไปทำธุระทำงานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วคืนนี้ไม่ไปค้างที่บ้านหลังนั้นจะมาค้างที่บ้านหลังนี้จะต้องผ่านถนนเส้นนี้ซึ่งเราไม่อยากพูดชื่อถนนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนที่กลัวผีมาดูแล้วเกิดกลัวขึ้นมาแล้วไปผ่านตรงจุดนั้นหรือแม้แต่ทีมงานผมเนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยบางคนก็กลัวผีมาก แล้วก็ผ่านเส้นทางนี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่อยากจะพูดว่าเส้นทางไหนซึ่งพวกเขาอันนี้ก็กำลังเก่งกันอยู่ว่ามันเป็นเส้นที่กูผ่านหรือเปล่าวะ <laughs> นั่นแหละ ซึ่งมันใช่ มันตรงนั้นแหละตรงไหนก็ไม่รู้สักแห่งหนึ่งในเส้นนั้น นะ ทีนี้ ผมก็ทำธุระทำงานแล้วผมก็ขับกลับบ้านคนเดียว เราก็ขับแบบมันตีหนึ่งแล้วอะแล้วก็ขับ100อะ แล้วก็ ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมก็เห็นตำรวจรายหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่อยู่กลาง ฟุตบาท มันจะเรียกว่าฟุตบาทก็ไม่ได้คุณเพราะว่าฟุตบาทมันอยู่ริมนี้ ไอ้นี่มันกลางถนนนะเกาะกลางถนนซึ่งมันมี barrier นะแล้วก็ barrier สองข้างทางอ่ะแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่ตรงกลาง ผมก็แบบ โอ้โหตำรวจคนนี้แสดงว่าเขาจะต้อง ปฏิบัติหน้าที่แบบเคร่งครัดตีหนึ่งเนี่ยยังมายืนทำจราจรอยู่ตรงนี้อยู่นะ แล้วก็อาจจะมาดักจับพวกค้ายาเสพติดหรือเปล่าหรือว่าทำคนผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้เป็นตำรวจน้ำดีที่แบบ เข้าใจปะ ดึกดื่นตีหนึ่งเที่ยงคืนอย่าไปยืนทำอะไรตรงนี้ด่านก็ไม่มีเพื่อนฝูงก็ไม่มียืนอยู่คนเดียวนะครับผม เฮ้ย ยืนทำอะไรผมก็ผ่านไปฟึบ ตึกตึก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจคนเดิมอีกแล้วเว้ยเฮ้ย อ๋อหรือเขายืนเป็นระยะระยะ อาจจะไม่ใช่ตำรวจคนเดิมก็ได้แต่ว่าชุดตำรวจอะ เป็นชุดเดียวกันไงเหมือนกันก็คงจะไม่มีสีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ย ผมก็ ขับไป อีกสักระยะหนึ่งปุ๊บผมก็ขับไปจุดหนึ่ง มันเป็นทาง barrier ที่มันบุบ นะครับ แล้วก็มีรถ มอเตอร์ไซค์ตำรวจอะ เหมือน ไม่ได้จอดไงแต่มันตะแคงพิงอยู่ข้างๆ barrier ที่มันบุบตรงนั้นอะ ขยับไปอีกนิดนึงแต่มันเป็นตะแคงลักษณะคล้ายๆกับ รถล้มนะครับ พอผมขับไป อีกสักนิดนึงอ่ะตำรวจนายเดิมที่ผมเห็นคนนิ่งที่1ที่2 <laughs> ผมก็เห็นคนนิ่งที่3เขาก็ยืนถัดจากมอเตอร์ไซค์นั้นอ่ะนิ่งๆท่าเดิมท่าเดียวกันอ่ะจากคนนิ่งที่1ที่2แล้วก็มาที่3เนี่ย ผมก็เลยเอ้าคุณตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมากเลยครับผม ส่งผมตลอดทางเลย ผมก็เลยแบบเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก็เพื่อมาเล่าตรงเนี้ยให้ทีมงานผมฟังด้วยนะครับผมให้ขับรถให้ระวังด้วยเพราะว่าเส้นนี้ โหดหินมหาสมุทร มหิงสาจริงๆนะครับผมก็อยากจะให้ ขับแบบตั้งสติด้วยถ้าเจออะไรแบบนี้นะเพราะว่าเขาจะมาแบบปิ้งแวบปิ้งแวบอันนี้ก็หนึ่งเรื่องละทีมงานก็นั่งแบบที่ไหนวะ ตอนเนี้ย ใจทีมงานผมอะ สั่นระริก กุริกกุริก คือ ขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปเถอะนะ เราไปเรื่องอื่นกันนะ <laughs> ก็คงอยากจะรู้ใช่ไหมว่าเส้นไหนแต่ว่ามันเป็นเส้นที่ เอานะช่างมันเถอะ เสร็จแล้วทีเนี้ยมันมีอีกมันจะมีผู้ร่วมทางอีกในยามค่ำคืนที่เรา รู้สึกว่าเราจะไม่โดดเดี่ยวเวลาที่เราผ่านไปในเส้นทางต่างๆแล้วเจอพวกเขานะ ก็คือว่าเขาอาจจะเพิ่งเสียชีวิตเมื่อเร็วๆนี้3 วัน 7 วันอะไรเงี้ยครับหรือ1 เดือนอะไรเงี้ยครับ3 เดือนนะครับประมาณนั้นนะเราก็เลยยังจะเห็น แบบนี้อยู่บ้างประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเฮี้ยนๆโหดๆอย่าง EP ที่ผมเล่าเกี่ยวกับเรื่องของรถบรรทุกกับเส้นทางที่มันไม่มีอยู่จริงเนี่ย อันนั้นน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่า ผมก็ไม่รู้นะทำไมคนเห็นเยอะมาก อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเส้นทางในลักษณะที่ผมเล่าในลักษณะแบบนี้ มีอยู่ทั่วๆไป ที่มีคนเห็น อะไรแปลกๆนะครับแล้วก็มีทั้งคนที่เห็นและไม่เห็นไงแต่คนที่เขาเห็นก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเคารพสิทธิคนอื่นนะครับว่าเขาเห็นน่ะ แล้วมันมีเรื่องนี้อยู่จริงเพราะว่า ผมลองไปสืบดูแล้วว่า เอ๊ะมีตำรวจเสียชีวิตเหรอมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็มีจริงๆก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุไปแต่ว่าเขาไม่ได้ประสบอุบัติเหตุแบบเมาหรืออะไรนะแต่เป็นลักษณะคล้ายๆกับปฏิบัติหน้าที่อ่ะแล้ว ขับตามหรืออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ ล้มแล้วก็หัวไปฟาดกับไอ้ barrier ตรงนั้นอ่ะ ก็เสียชีวิตตรงนั้น แล้วก็เหมือนรถอ่ะพอตอนกลางวันอ่ะที่เราจะดูได้เงี้ยผมก็จะเห็นว่าไอ้ทางตรงนั้นอ่ะมันเป็นทางแบบว่าเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะมันคลูดไกลเลยอ่ะ ก็คือจุดที่1จุดที่2จุดที่3แล้วเขาไปเสียชีวิตตรงนั้นไง แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เหมือนมันพาร่างเขาไปแล้วก็หัวโขกประมาณนี้ฟาด กับ barrier หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่ามันเป็นรอยรถอะรอย แฮนด์นะครับมันขูดข้างๆ barrier แล้วก็ขูดถนนน่ะแล้วก็ไปพลิกคว่ำแถวๆบริเวณตรงนั้นในจุดที่3ก็มีตำรวจเสียชีวิตจริงๆนะครับเป็นตำรวจจราจรจริงๆเราก็เลยอ๋อโอเคเราเข้าใจละก็คือเห็นจริงๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปนะก็ไม่เห็นอีกแล้ว แล้วก็เส้น บางน้ำเปรี้ยว แต่ว่าผมจะไม่บอกนะว่าจุดไหนของบางน้ำเปรี้ยว คือเส้นบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นเส้นหนึ่งที่เป็นถนนที่ค่อนข้างโหดนะสำหรับคนที่เขาจะเจอผีกันเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยคุณเคยได้ยินเรื่องกระสือบางน้ำเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ไหม แล้วก็พวกผีกระหังผีปอบผีกระสือผีอะไรไม่รู้อะอยู่แถวบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยผมก็ไม่รู้นะผมเกิดไม่ทันทีนี้ วันนั้นเราขับรถไป เรามาจากนครนายก แล้วเรากำลังจะไป ชลบุรี ผมก็ขับมาจากนครนายกเนี่ย ผมก็เลยคิดว่ามาทางเส้นปราจีนบุรีแล้วลัดมาทางบางน้ำเปรี้ยวมันจะมีทางลัดไปไงถ้าเกิดว่าคุณรู้เส้นทางอ่ะคุณจะไปได้ง่าย แล้วคุณจะไปโผล่ตรงฉะเชิงเทราแล้วคุณก็จะไปโผล่ทางชลบุรีได้ง่ายมากนั่นแหละก็คือเส้นทางที่เราค่อนข้างชำนาญแล้วเรารู้ว่ามันวิ่งไปทางไหนยังไงแต่ว่าคุณก็จะต้องชำนาญและคุณจะต้องเก่งทางพื้นที่มากๆคุณถึงจะวิ่งลัดไปลัดมาได้ ทีนี้มันเป็นเส้นทางที่ผมไปบ่อย จากนครนายกแล้วก็จะไปชลบุรีเนี่ยด้วยเส้นทางพวกนี้ผมก็จะต้องวิ่งเข้าปราจีนบุรีนิดนึง เพื่อที่จะผ่านเส้นที่ลัดจากปราจีนบุรีไปทางบางน้ำเปรี้ยว มันก็จะมืดแล้ว ผมก็ผ่านเข้าไปเส้นบางน้ำเปรี้ยวแล้วตอนนี้เราอยู่ในเส้นบางน้ำเปรี้ยวแล้วนะ ผมจะไม่พูดว่าตรงนั้นเป็นบางน้ำเปรี้ยวเขตอะไรวัดอะไรนะ แต่จุดที่เราจะพูดก็คือผมกำลังขับอยู่เนี่ย ด้วยความที่เราหิวเหนื่อยแล้วเราก็อยากจะให้ถึงชลบุรีเร็วๆ ผมก็ มันไปด้วยอารมณ์แบบหงุดหงิดด้วยว่าแบบเมื่อไหร่มันจะถึงสักทีประมาณเนี้ย เราก็ขับไปเรื่อยๆพอขับไปเรื่อยๆเนี่ย ผมก็ไปเห็น